ครั้งนี้ Meta ก็เอ่อยกระดับข้อเสนอขึ้นไปอีกเท่าตัวเลย เป็น สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาท เสนอจ่ายเงินล่วงหน้าในปีแรก สูงสุดถึง ร้อย ล้านเหรียญ สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวใหญ่จริง ๆ ในวงการ เอ ไอ ที่เราต้องหยิบมาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของ Matt ไดต์เก้ ค่ะ นักวิจัย เอ ไอ หนุ่มที่แบบอัจฉริยะมาก ๆ อายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีเอง แต่เพิ่งตอบรับข้อเสนอเออมูลค่ามหาศาลเนี่ยนะคะ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทจาก Meta ของมาร์คซักเกอร์เบิร์กค่ะ ที่น่าสนใจคือเขาเคยปฏิเสธข้อเสนอแรกไปแล้วรอบหนึ่งด้วยซ้ำนะคะ อะไรทำให้คนหนุ่มคนนี้แบบ เป็นที่ต้องการตัวขนาดนี้ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องราวเจาะลึกเส้นทางของเขากันค่ะ ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะคะ ทั้งข่าวบทความบทคัดย่องงานวิจัย ข้อมูลสาธารณะ แล้วก็เอ่อบทสนทนาออนไลน์ต่างๆ ด้วย เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากทำความเข้าใจว่าแมตต์ไดเก้นี่คือใคร แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญในงานวิจัยของเขา แล้วเรื่องของเขามันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวงการ เอ ไอ ตอนนี้บ้างที่มันแบบเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นความสนใจใน เอ ไอ ของไดเก้เนี่ยมีที่มาที่แบบน่าสนใจมากเลย ชั่วโมงนั่งลงสีภาพขาวดำด้วย Photoshop เอง ซึ่งเขาบอกว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อมาก แต่พอวันหนึ่งเขาได้ลองใช้ เอ ไอ ทำงานเดียวกันนี้แบบอัตโนมัติเลย ภาพผีเสื้อมอนาขาวดำที่เคยทำกลายเป็นสีส้มสดใสแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาตรงหน้าเลยค่ะ เขาบอกว่าความรู้สึกตอนนั้นเหมือนแบบเจอเวทมนต์บริสุทธิ์เลยจริง ๆ ประสบการณ์นั้นมันก็เลยจุดประกายให้เขาเห็นศักยภาพของ computer vision แล้วก็ เอ ไอ ว่ามันเปลี่ยนโลกได้นะ ไม่ใช่แค่เรื่องแต่งภาพแต่มันไปได้ไกลกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบทรงพลังมากเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า เอ ไอ เนี่ยดึงดูดคนรุ่นใหม่เก่งๆ ได้ยังไง คือผ่านการแก้ปัญหาที่มันจับต้องได้เห็นผลทันทีเหมือนที่เดดเคเขาสัมผัสเลย ประสบการณ์ตรงแบบนี้แหละครับที่เอ่อมักจะจุดไฟความอยากรู้ ผลักดันให้คนเก่งๆ อยากเข้ามาในวงการนี้ แล้วก็นี่คงเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขามุ่งหน้าไปเรียนต่อที่ University of Washington หรือ ยู ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งก็เป็นสถาบันชั้นนำด้าน เอ ไอ อยู่แล้วไม่ต้องสงสัยเลย
ใช่ค่ะ แล้วเส้นทางการเรียนของเขาก็โดดเด่นมาก ๆ สมกับความสนใจตั้งแต่แรกจริง ๆ นะคะ ที่ ยู ดับเบิลยู นี่เขาฉายแววตั้งแต่อายุยังน้อยเลยค่ะ ลงเรียนวิชา Computer Vision ซึ่งเป็นวิชาระดับเอ่อบัณฑิตศึกษาแล้วนะคะ ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ปีหนึ่งเท่านั้นเอง
โอ้ปีหนึ่งเหรอครับ ไม่ธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ สร้างความประทับใจมาก ๆ ให้กับศาสตราจารย์ริชาร์ดสลิสกี้ ซึ่งก็เป็นกูรูคนสำคัญในวงการนี้เลยนะคะ ถึงขนาดว่าเชิญเด็ดเคมาร่วมเขียนบทหนึ่งในตำราเรียนคลาสสิก Computer Vision Algorithms and Applications ฉบับปรับปรุงใหม่ด้วย
โอ้โห นั่นตำราหลักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นบทเกี่ยวกับ Deep Learning ขั้นสูงด้วย
อืม
ถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับนักศึกษาปอตรี
อืม
แล้วพอเรียนจบปี สองพันยี่สิบสาม เขาก็ได้รับข้อเสนอให้เรียนต่อ PhD จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกแทบทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Carnegie Mellon M I T Oxford Stanford U C Berkeley แล้วก็ U U W เองด้วยค่ะ
ครับครับ พวก top top ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ แต่เรื่องที่น่าแปลกใจก็คือ หลังจากเข้าโปรแกรม PhD ไปได้ไม่นาน เขากลับตัดสินใจ ลาออกกลางคันค่ะ
ลาออก
ใช่ค่ะ ลาออกจาก PhD กลางคันเลย
อืม การตัดสินใจของ ไดต์เก้ นี่มันสะท้อนเทรนด์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งในวงการ AI ตอนนี้เลยนะครับ คือนักวิจัยเก่งๆจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆ เนี่ย เขาเลือกที่จะออกจากเส้นทางวิชาการแบบเดิมๆ ที่อาจจะใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลงานเป็นรูปธรรม แล้วก็หันไปเข้าภาคอุตสาหกรรม หรือตั้งสตาร์ทอัพเองเลย คือเขามองว่ามันเป็นทางที่สร้าง Impact ได้เร็วกว่า แล้วก็ทันกับจังหวะของเทคโนโลยีที่มันไปเร็วมากๆ แล้วสภาพแวดล้อมที่ซีแอตเทิลเอง ที่มีทั้ง U W แล้วก็สถาบันวิจัยเอกชนอย่าง Allen Institute for A I หรือ เอ ไอ ทู ที่เขาไปร่วมงานด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งส่งเสริมแนวทางนี้ด้วย เพราะมันมีการเชื่อมต่อแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างภาควิชาการกับภาคปฏิบัติที่ใกล้ชิดกันมากครับ
ค่ะ แล้วการทำงานวิจัยที่ เอ ไอ ทู นี้เองที่เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ในการสร้างชื่อเสียงให้เขาเลยนะคะ เขาเข้าร่วมกับทีมชื่อ Prior ค่ะ ซึ่งเน้นวิจัยหลักๆ สอง ด้าน คือ Embodied A I ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือการสร้างหุ่นยนต์ หรือ A I agent ที่เรียนรู้แล้วก็ทำงานได้ในสภาพแวดล้อมจำลอง คล้ายๆ ฝึกนักบินใน simulator อะไรแบบนั้นนะคะ กับอีกด้านคือ Vision Language Models หรือ V L M
อ่าฮะ V L M นี่ก็คือพวก A I ที่เข้าใจทั้งภาพทั้งภาษาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พยายามจะให้ A I เห็น คือเข้าใจภาพแล้วก็อ่าน คือเข้าใจภาษาได้พร้อม ๆ กัน มีโปรเจกต์หนึ่งที่โดดเด่นมาก ๆ คือ Proctor ค่ะ อันนี้เขาเป็นหัวหน้าทีมเลย โปรเจกต์นี้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า procedural generation คือการสร้างเนื้อหาตามกระบวนการ ถ้าเปรียบเทียบง่าย ๆ ก็คล้าย ๆ กับวิธีที่เกมสร้างโลกกว้าง ๆ หรือด่านต่าง ๆ ขึ้นมาเองอัตโนมัติอะค่ะ
อ๋อ ครับครับนึกภาพออก
ใช่ค่ะ ผลงานนี้ได้รับการยอมรับสูงมาก จนได้รางวัล Outstanding Paper Award จากงานประชุม NeurIPS ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ Proctor นี่ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญเลย เพราะมันมาช่วยแก้ปัญหาคอขวดที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของการพัฒนาหุ่นยนต์ทำงานบ้าน ก็คือการขาดแคลนข้อมูลฝึกหรือ Training Data ที่มันมีคุณภาพและหลากหลาย คือการจะฝึกหุ่นยนต์ให้ทำงานในบ้านคนจริง ๆ ที่มันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ย มันต้องใช้ข้อมูลเยอะมาก ซึ่งเก็บยาก แพงด้วย Proctor ก็เลยมาช่วยสร้างโลกจำลองคุณภาพสูงพวกนี้ได้เร็วมาก ทำให้ A I เรียนรู้รูปแบบต่างๆ ได้เยอะแยะมหาศาล นำไปสู่หุ่นยนต์ที่เก่งขึ้น ปรับตัวได้ดีขึ้นเวลาเจอสถานการณ์จริงที่ไม่เคยเจอมาก่อนครับ
แล้วความสมจริงของบ้านจำลองพวกนี้ มันใกล้เคียงของจริงแค่ไหนคะ มันมีข้อจำกัดอะไรไหมคะ เวลาเอาไปใช้จริง
เป็นคำถามที่ดีครับ คือความสมจริงหรือ fidelity เนี่ย เป็นเป้าหมายสำคัญของ Proctor เลย ทีมงานเขาก็พยายามมากในการสร้างรายละเอียดที่หลากหลาย ทั้งผังห้อง เฟอร์นิเจอร์ แสงเงา วัสดุต่างๆ เยอะแยะไปหมด แต่ยังไงก็ตาม ความท้าทายที่เรียกว่า sim to real gap หรือช่องว่างระหว่างโลกจำลองกับโลกจริงเนี่ย ก็ยังเป็นประเด็นที่นักวิจัยต้องเจออยู่เสมอครับ คือหุ่นยนต์ที่ฝึกในโลกจำลองมาเก่งๆ พอออกมาเจอโลกจริง ก็อาจจะยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอาจจะมีความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ได้จำลองไว้ เช่น พื้นลื่นกว่าที่คิด หรือแสงสะท้อนไม่เหมือนเดิม อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดที่งานวิจัยอย่าง Phone to Proc ที่เดี๋ยวเราจะพูดถึงกันเข้ามามีบทบาทสำคัญในการลดช่องว่างตรงนี้
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ นอกจาก Protor แล้วก็ยังมีอีกโปรเจกต์ที่สร้างชื่อให้ ไดเค มาก ๆ เลย แล้วก็เพิ่งได้รางวัล Best Paper Honorable Mentions จากงาน ซี วี พี อาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า ไปสดๆ ร้อนๆ นั่นก็คือ Molmo แล้วก็ Pixmo ค่ะ อันนี้เขาก็เป็นผู้นำทีมพัฒนาเหมือนกัน Molmo เนี่ยเป็น เอ ไอ Chatbot หรือ วี แอล เอ็ม ที่คุยโต้ตอบได้โดยเข้าใจทั้งภาพ เสียงแล้วก็ข้อความเลย เรียกว่าเป็น multimodal จริงๆ
อ่าฮะ
ส่วน Pixmo ก็คือชุดข้อมูลหรือ Dataset รูปแบบใหม่ที่ใช้ฝึก Molmo นั่นเองค่ะ
ครับ จุดที่ทำให้ Molmo กับ Pixmo นี่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือความพยายามแล้วก็ความสำเร็จในการสร้าง วี แอล เอ็ม ที่เก่งระดับ State of the Art คือเทียบเท่าโมเดลที่ดีที่สุดในโลกตอนนั้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งข้อมูลสังเคราะห์หรือ Synthetic Data ที่สร้างจากโมเดล proprietary ของบริษัทใหญ่ ๆ รายอื่น อย่างเช่น จี พี ที โฟร์ วี ของ OpenAI อะไรแบบนั้น
อ๋อ คือสร้างโมเดลเก่งๆ ได้เอง โดยไม่ต้องไปยืมจมูกคนอื่นหายใจว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียวนะครับ แต่มันการเป็นการแสดงจุดยืนที่สำคัญมากสำหรับชุมชนวิจัยแบบเปิด หรือ Open Research Community เพราะมันพิสูจน์ว่าเราสร้าง เอ ไอ เก่งๆ ได้ โดยไม่ต้องพึ่งทรัพยากรแบบปิดตายเสมอไป มันเป็นการพยายามจะ democratize หรือทำให้การพัฒนา เอ ไอ มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ซึ่งมีคุณค่ามากครับ
แล้ววิธีการเก็บข้อมูลของ Pixmo ที่บอกว่าสร้างสรรค์นี้มันเป็นยังไงเหรอคะ ทำไมถึงช่วยให้ไม่ต้องพึ่งโมเดลอื่นได้ค่ะ
เป็นวิธีที่ฉลาดมากครับ คือแทนที่จะให้คนมานั่งพิมพ์คำบรรยายภาพยาวๆ ซึ่งบางทีมันก็น่าเบื่อ แล้วก็ได้ข้อมูลไม่ลึกพอ ทีม Pixmo เขาใช้วิธีให้คนพูด อธิบายสิ่งที่เห็นในภาพแทนครับ ใช้เวลาประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาทีต่อภาพ เขาพบว่าวิธีนี้ไม่แค่เร็วกว่านะ แต่ยังได้ข้อมูลที่ละเอียด เป็นธรรมชาติกว่ามากด้วย แล้วการใช้เสียงพูดเนี่ยมันตรวจสอบได้ง่ายด้วยว่าคนให้ข้อมูลไม่ได้ไปแอบลอกคำตอบจาก วี แอล เอ็ม อื่น ๆ มาส่งหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคที่น่าสนใจ คือการใช้ pointing data หรือข้อมูลการชี้จุดลงบนภาพ แทนที่จะต้องมานั่งวาดกรอบสี่เหลี่ยม bounding box หรือระบายสีพื้นที่วัตถุ segmentation mask แบบเดิมๆ ที่มันใช้เวลาเยอะต้องใช้ความชำนาญ การแค่ชี้จุดลงไปบนวัตถุที่อยากให้ เอ ไอ รู้จักเนี่ย มันง่ายกว่าเร็วกว่ามาก
แค่ชี้ชี้เหรอคะ
ใช่ครับ แล้วผลพลอยได้ที่น่าทึ่งคือ วิธีนี้กลับช่วยให้โมเดลมอมอเรียนรู้ ที่จะนับจำนวนวัตถุในภาพได้แม่นยำขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วในอนาคตข้อมูลการชี้นี่ อาจจะนำไปสู่การสั่งงาน เอ ไอ Agent ได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น แค่ชี้ไปที่ของที่เราอยากให้มันโต้ตอบด้วยอะไรแบบนี้ครับ
โห ฟังดูเป็นนวัตกรรมทั้งเทคนิคทั้งวิธีการทำงานเลยนะคะเนี่ย นอกจาก สอง โปรเจกต์หลักนี้ เขาก็มีส่วนในงานอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีก อย่างเช่น Observerse อันนี้เป็นชุดข้อมูลวัตถุสามมิติที่ใหญ่มาก ๆ มีโมเดลเป็น สิบ ล้านชิ้นเลย รวบรวมจากหลาย ๆ ที่เพื่อใช้ฝึก เอ ไอ ด้าน ทรี ดี Understanding ค่ะ
ครับ ตัว Observerse นี่ก็เป็นประโยชน์มากในวงการ ทรี ดี
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Phone to Proc ที่ใช้การสแกนสภาพแวดล้อมจริงด้วยกล้อง iPhone แล้วเอาข้อมูลนั้นไปสร้างเป็นฉากจำลอง สาม มิติที่สมจริงขึ้นสำหรับฝึกหุ่นยนต์ ซึ่งอันนี้ก็คือความพยายามแก้ปัญหา Sim to Real Gap ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ทำให้หุ่นยนต์ที่ฝึกใน Procthor ปรับตัวเข้ากับโลกจริงได้ดีขึ้น
ใช่เลยครับ มันเชื่อมโยงกันหมด
จากผลงานวิจัยที่น่าทึ่งพวกนี้นะคะ จะเห็นว่าไดเคไม่ได้หยุดแค่ในห้องแลบ เขานำความเชี่ยวชาญ ความคิดริเริ่มต่างๆ เนี่ยก้าวไปอีกขั้น สู่โลกของการเป็นผู้ประกอบการเลยค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ เขาไปร่วมก่อตั้งสตาร์ทอัพชื่อ Vercept ขึ้นมา เป้าหมายคือพัฒนา เอ ไอ Agents หรือซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่ทำงานต่างๆ บนคอมพิวเตอร์ได้อัตโนมัติแทนคนเลย
อ๋อ เหมือนมี เอ ไอ มาช่วยใช้คอมให้เรา
ใช่ค่ะ นึกภาพ เอ ไอ ใช้เมาส์ คีย์บอร์ด เปิดโปรแกรมทำงานบนหน้าจอแทนเราได้เลย ถึงแม้ทีม Vercept ตอนเริ่มจะมีแค่ประมาณ สิบ คน แต่เขาระดมทุนได้ถึง สิบหกจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ ห้าร้อยสามสิบ ล้านบาท
โห ทีมเล็กแต่ระดมทุนได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ จากนักลงทุนดัง ๆ หลายรายเลย มีเอริก สมิธ อดีต ซี อี โอ ของ Google ด้วย แสดงว่าเขาเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์และศักยภาพของทีมนี้มาก ๆ และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยค่ะ เรื่องของข้อเสนอจาก Meta นี่มันมีลำดับเหตุการณ์ที่น่าติดตามมาก เริ่มจากปลายปี สองพันยี่สิบสี่ Meta ยื่นข้อเสนอแรกให้ดาวดิเก้ก่อน ว่ากันว่ามูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญตลอดสัญญา สี่ ปี
ร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญก็เยอะมากแล้วนะครับนั่น
เยอะมากค่ะ แต่เขาปฏิเสธไป มีรายงานว่าตอนนั้นเขายังกังวลเรื่องความเป็นอิสระในการทำวิจัย ถ้าต้องไปอยู่ในองค์กรใหญ่อย่าง Meta
อืม เข้าใจได้ครับ
แต่ Meta ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆค่ะ พอเข้าปี สองพันยี่สิบห้า มีข่าวว่ามาร์คซูเกอร์เบิร์กที่เขาให้ความสำคัญกับ เอ ไอ มากๆ เนี่ย ลงมาคุย มาเจรจาด้วยตัวเองเลย
โอ้โห มาร์คมาเองเลย
ใช่ค่ะ แล้วครั้งนี้ Meta ก็ ยกระดับข้อเสนอขึ้นไปอีกเท่าตัวเลย เป็น สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาท สัญญา สี่ ปีเท่าเดิม ที่สำคัญคือมีการเสนอจ่ายเงินล่วงหน้าในปีแรก สูงสุดถึง ร้อย ล้านเหรียญ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
จ่ายก่อนร้อยล้านเหรียญ โอ้โห อันนี้คือข้อเสนอที่ปฏิเสธยากจริง
ใช่ค่ะ สุดท้ายแมตต์ไดเคตในวัย ยี่สิบสี่ ปี ก็ตอบตกลงรับข้อเสนอนี้ เขากำลังจะเข้าร่วมทีม Meta Super Intelligence Lab ในตำแหน่ง Lead Researcher ทำงานวิจัยด้าน Multimodal Super Intelligence ค่ะ
ๆ ครับ ข้อเสนอมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ นะครับ มันมีบริบทของสงครามแย่งชิงคนเก่ง หรือ Talent War ในวงการ เอ ไอ ที่กำลังแบบดุเดือดสุดๆ เป็นฉากหลังเลย อย่างแรกเลยคือ Meta ตอนนี้เขาทุ่มสุดตัวจริง ๆ เพื่อแข่งสร้างสิ่งที่เรียกว่า Super Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ที่มันเหนือกว่ามนุษย์ เหนือกว่าคู่แข่งทุกราย ไม่ว่าจะเป็น OpenAI Google Apple การได้ตัวคนระดับมันสมองอย่างไดเคตมาเนี่ย มันสำคัญทางยุทธศาสตร์มาก
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
เราเลยเห็นข่าวการซื้อตัว หรือดึงตัวผู้เชี่ยวชาญ เอ ไอ เก่งๆ จากบริษัทคู่แข่งกันตลอดเวลาเลยครับ ช่วงนี้ Meta เองก็ไม่ได้ดึงแค่ไดคิดนะครับ ยังดึงคนเก่งๆ จากทั้ง OpenAI Apple แล้วก็สถาบันวิจัยอื่นๆ ด้วยข้อเสนอที่แบบสูงจนน่าตกใจ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการที่ Meta ประกาศเพิ่มงบลงทุนหรือ CapEx ในปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นไป สูงถึง เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ
เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ
ใช่ครับ ส่วนสำคัญของงบก้อนนี้แน่นอนว่าจะเอาไปใช้พัฒนา เอ ไอ แล้วก็หาคนเก่งๆ ระดับท็อปนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญของ ไดต์ Kit เนี่ย มันสะท้อนการตีราคามูลค่าของมันสมองในสาย เอ ไอ ระดับสูงยุคนี้เลย ซึ่งมันอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่ค่าตอบแทนส่วนตัวของ ไดต์ Kit คนเดียวนะครับ มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะรวมมูลค่าของทรัพย์สินทางปัญญา หรืออาจจะรวมมูลค่าทีมงานจากสตาร์ทอัพ Vercep ที่เขาร่วมก่อตั้งมาด้วย
อ๋อ เป็นการซื้อตัวพร้อมทีมหรือบริษัทไปเลย
ใช่ครับ มีความเป็นไปได้สูง แม้จะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดดีลตรงๆ แต่ถ้าเราดูจากบริบทการคุยเรื่องค่าตอบแทนรวมหรือ Total Compensation ที ซี ในเว็บบอร์ดของคนในวงการเทคเนี่ย แพ็กเกจระดับนี้มักจะเป็นการซื้อรวมทั้งตัวคน ทั้งศักยภาพทีมหรือบริษัทเลย นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าสงครามแย่งคนเก่ง เอ ไอ มันรุนแรงมาก แล้วบริษัทใหญ่พร้อมจ่ายไม่อั้นจริง ๆ เพื่อให้ได้กุญแจสำคัญไปสู่อนาคต แต่ในขณะเดียวกันนะครับ การที่ ไดต์เก้ ซึ่งเคยเป็นคนผลักดันแนวทาง Open Research อย่างแข็งขันผ่าน Momo Pix Phenomo เนี่ย ตัดสินใจย้ายไปสู่สภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างปิดอย่าง Meta มันก็เป็นประเด็นที่ทำให้เกิดคำถามข้อถกเถียงในชุมชนวิจัย เอ ไอ ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ มันสะท้อนแรงดึงดูดมหาศาลของทรัพยากรสเกลในบริษัทใหญ่ แต่ก็ทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วทิศทางงานวิจัยของเขาในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป
ทั้งหมดนี้ทำให้เรื่องราวของแมตต์ไดกิกกลายเป็นเหมือนภาพสะท้อน หรือสัญลักษณ์ของยุค เอ ไอ ตอนนี้เลยนะคะ ที่เส้นแบ่งเดิมๆ ระหว่างโลกวิชาการการวิจัยในสถาบัน กับโลกอุตสาหกรรม การพัฒนาในบริษัทใหญ่ และก็โลกของสตาร์ทอัพที่คล่องตัวมากๆ มันเริ่มเลือนรางผสมผสานกันมากขึ้น คนคนเดียวสามารถสร้างผลกระทบได้ในหลายมิติพร้อม ๆ กันเลย ทั้งตีพิมพ์งานวิจัยระดับโลก ก่อตั้งบริษัทที่ระดมทุนมหาศาลได้ แล้วก็เป็นที่ต้องการตัวของบริษัทยักษ์ใหญ่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ตั้งแต่อายุยังน้อยมากจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้ามองภาพกว้างขึ้น เรื่องของ Dairy Cow มันชี้ให้เห็นปรากฏการณ์หลายอย่างพร้อมกัน หนึ่ง คืออัตราเร่งของการพัฒนานวัตกรรม เอ ไอ ที่มันเร็วแบบก้าวกระโดดจริง ๆ นะครับ สอง คือมูลค่ามหาศาลที่ตลาดมอบให้กับความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในระดับลึกซึ้ง โดยเฉพาะในสาขาที่เป็นเหมือนขุมทองใหม่ ๆ อย่าง Multimodal เอ ไอ และ Embodied เอ ไอ ที่ Dairy Cow ทำอยู่ สาม คือ เส้นทางอาชีพของนักวิจัยรุ่นใหม่ ที่มันเปิดกว้างยืดหยุ่นสูงมาก ไม่จำเป็นต้องเดินตามกรอบความสำเร็จแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว เราได้เห็นแล้วว่า คนเก่งๆ ที่มีความสามารถโดดเด่น สามารถสร้างอิทธิพล ได้รับการยอมรับในหลายเวทีพร้อมกันได้ ทั้งในวงการวิชาการผ่าน paper ผ่านรางวัล ในโลกธุรกิจผ่านการตั้งบริษัท ระดมทุน และในอุตสาหกรรม tech ผ่านข้อเสนองานมูลค่ามหาศาล ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้จริงกับคนอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี มันคือภาพสะท้อนของยุคสมัย เอ ไอ อย่างแท้จริงเลยครับ
สรุปแล้วการเดินทางของแมตต์ไดดีดเก้ตั้งแต่วินาทีที่เขาตื่นตะลึงกับเวทมนต์ของ เอ ไอ ตอนลงสีภาพผีเสื้อ สู่การเป็นนักวิจัยดาวรุ่ง ที่ผลักดันขอบเขตความรู้ด้านหุ่นยนต์ วี แอล แอล เอ็ม ผู้ร่วมก่อตั้งสตาร์ทอัพที่น่าจับตา แล้วก็ท้ายที่สุดคือการตอบรับข้อเสนอมูลค่ากว่า แปดพันแปดร้อย ล้านบาทจากเมตานับเป็นการเดินทางที่น่าทึ่ง แล้วก็เต็มไปด้วยประเด็นให้เราได้คิดตามจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วเราก็ต้องไม่ลืมย้ำถึงคุณูปการสำคัญของงานวิจัยที่เขาเคยทำด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความพยายามในการสร้างเครื่องมือ เอ ไอ แบบเปิดอย่าง Molmo และ Pixmo ซึ่งมันมีส่วนสำคัญในการผลักดันให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีที่โปร่งใส เปิดโอกาสให้นักวิจัยทั่วโลกเข้าถึงต่อยอดได้ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของความก้าวหน้าในระยะยาวของวงการเลยครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามชวนคิดปิดท้ายที่น่าสนใจนะครับ เมื่อพิจารณาว่า ไดต์เก้ ผู้ซึ่งเคยมีบทบาทสำคัญในการสร้างเครื่องมือ เอ ไอ แบบเปิดที่เน้นการเข้าถึงได้ของความรู้เนี่ย ตอนนี้เขาได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับองค์กรใหญ่อย่าง Meta ซึ่งมีเป้าหมายยิ่งใหญ่ในการสร้าง Super Intelligence และก็มักจะดำเนินงานในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างปิด ปรากฏการณ์ที่คนเก่งๆ ความสามารถระดับสูงจำนวนมากกำลังไหลไปรวมตัวกันอย่างหนาแน่นในองค์กรใหญ่ๆ ไม่กี่แห่งแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อทิศทางพลวัตของการวิจัยแบบเปิดหรือ Open Research รวมถึงภาพรวมของการพัฒนา เอ ไอ ในระยะยาวอย่างไร นี่คือคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องเฝ้าติดตามแล้วก็หาคำตอบกันต่อไปในอนาคตครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามการสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยแง่มุมของ Matt Detract ในวันนี้ค่ะ